สวัสดีครับ ใครที่ชื่นชอบการทำสีก้อนหินหรือแผ่นทางเดินสไตล์นี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับว่ามีขั้นตอนวิธีทำจะใดนะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ให้ดูนะครับ ครับ สีที่ผมใช้นะครับจะเป็นสีน้ำภายนอกทั่วไปนะครับ สีแรกที่ผมใช้จะเป็นสีดำนะครับ ก่อนใช้ก็โกนให้มันหนืดๆผสมเข้ากันก่อนนะครับ เป็นแม่สีนะครับ อัตราส่วนในการใช้ก็สีดำ1ส่วนนะครับ แล้วก็สีที่2จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ก็ใช้1ส่วนเท่ากันนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำนะครับ เพราะว่าเป็นสีน้ำต้องใช้น้ำผสมนะครับ น้ำก็ใส่ประมาณ1ส่วนเหมือนกันนะครับ ส่วนปริมาณในการใช้ก็ขึ้นอยู่กับเนื้องานนะครับ ถ้าเนื้องานเขาน้อยก็ใช้ผสมกะดูให้มัน balance กับเนื้องานนะครับบ่ผสมนักเกินไปนะครับ จะเหลือแล้วก็เสียของนะครับ ก่อนจะทาในชิ้นงานเขาก็ทำความสะอาดก่อนนะครับ บางทีจะมีเศษใบไม้ก้อนหินหรือว่าเศษดินนะครับ ส่วนการขึ้นรูปชิ้นงานนะครับบ่ว่าจะเป็นแผ่นทางเดินลายไม้หรือลายก้อนหิน หรือว่าเป็นก้อนหินเทียมนะครับ ก็สามารถติดตามดูในคลิปของผมได้นะครับ วิธีการทำนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าอย่างถึงใช้แปรงขนาดนี้ทานะครับ เหตุผลที่ผมใช้แปรงประมาณ1นิ้วทานะครับ เพราะว่ามันเข้าตามซอกตามร่องชิ้นงานได้ดีนะครับเราไม่ต้องมาเก็บรายละเอียดรอบ2หรือว่าทำทาสีหลายรอบนะครับ ครับหลังจากที่ลงสีเนื้องานรอบแรกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอให้แห้งหมาดๆประมาณสัก1ชั่วโมงนะครับ ถ้าอากาศร้อนนะครับ ถ้าอากาศบ่ร้อนก็ประมาณสักกึ่งวันนะครับ หลังจากนั้นผมจะใช้สีเหลืองนะครับ สีเหลืองแม่สี 100% นะครับ แล้วก็จะใช้แปรงประมาณ2นิ้วนะครับ แปรงนี้ต้องแห้งสนิทนะครับ ตัวนี้จะบ่ผสมน้ำนะครับ ผมจะเอาแปรง 2 นิ้วนะ ปาดสีเหลือง น้อยๆนะครับ บ่นักนะครับ แล้วก็เกลี่ย เบามือหน่อยนะครับ เอามาเกลี่ยทา ดึงลายดึงเส้น ของชิ้นงานของเราให้มันหัน เส้นให้ชัดเจนขึ้นครับ ให้มันมีมิตินะครับ อันนี้ชิ้นงานผมจะเป็นแผ่นทางเดิน ลายหินเทียมนะครับ ก็นะครับ เอาจิ้มจิ้มจิ้มแล้วก็ปาด บ่หื้อมันติดแปรงเฮานักนะครับ แล้วก็เวลาปาด เฮาก็เบามือหน่อยนะครับ แล้วก็ค่อยๆปาดนะครับ ขั้นตอนนี้ ก็ต้องฝึกหน่อยหนึ่งนะครับ การเบามือ การหนักมือบางจุดนะครับ อย่างทาง ที่เราจะเน้นเส้นที่มันมีลายของเส้นก้อนหินนะครับ เราก็จะเน้น ปาด ตามลายมันนะครับ เพื่อมันมีสีของเราติดอยู่เข้มขึ้นนะครับ ส่วนที่บ่มีลายก็ปาดเบาๆมือนะครับ การปาดเกลี่ยสีก็ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนนะครับ เหตุผลที่เราใช้สีเหลืองเก็บนะครับ เพราะว่าเวลามันผสมกับ สีดำพื้นที่เราดำน้ำตาลพื้นของเราเนี่ย แล้วเราสีเหลืองเก็บเนี่ยครับ พอมันแห้งมาสักพักหนึ่งอ่ะ มันจะออกเป็นสีเขียว เหมือนกับสีตะไคร่ สีเก่าๆครับ มันจะให้อารมณ์เหมือนกับว่าเป็น แผ่นทางเดินแบบ มีตะไคร่เกาะอยู่นะครับ ครับ ก็จะได้ เนื้องานออกมาประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมที่สนใจจะ นำไปต่อยอด ทำเป็น อาชีพเสริมหรือว่าอาชีพหลักได้นะครับ เดี๋ยวจะได้ก็เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ